ไม่ถึง160คนไม่ถึง160พี่นี่อีก20เซน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเคล็ดลับที่ใส่ให้ถูกวิธีคือต้องใส่หลังเว้าเดี๋ยวพี่ถอดหนูจะเอาหลังเว้าให้ดู
เอ้ามันมีด้วยเหรอเราไม่เห็นเคยรู้เรื่องเลย
ไม่รู้เขาไม่ได้บอก
อ่ะหลังเว้าคือถอดเสื้อนะคือถ้าใส่แบบนี้ถ้าใส่แบบนี้นะแล้วเหลือขนาดนี้นะ ตรงนี้มันไม่แนบไม่ว่า
มันไม่มีประโยชน์ใช่ไหม
ไม่มีประโยชน์เลยทิ้งเงิน
อืม
เอาเงินหมื่นไปทิ้งแล้วตัวนี้เขาลดเปอร์เซ็นต์ให้ไหมเนี่ย
โอ้โห เปล่า
ไม่กี่หมื่นเมื่อ3-4 หมื่นเราซื้อ
เดินดีงามพระราม 8 อ่ะ
ก็เถอะไม่ต้องอายหรอก
อันนี้คือใส่ไซส์80ไซส์เดียวกันกับเสื้อตัวนี้แล้วนี่เหลือด้วยแล้วก็เหลือยาวมาถึงนี่ด้วย
โอ้เหลือมา
คือนี่เหลือมาถึงกางเกง
เออเฮ้ยเหลือเยอะว่ะ
เหลือมาถึงกางเกงด้วยทั้งที่เป็นไซส์ที่เขาพอดีตัวนะตัวพอดีหมดเลยนะลูกค้าคะ
เออ
เออ
ตัวพอดีหมดเลยตัวพอดีหมดเลยแต่คือไปเจอคนขายที่ยัดขายสินค้าแพง
ไม่ต้องอายหรอก
อืม
อืม
สินค้าแพงรุ่นใหม่ไม่ได้หมายความว่าจะตอบโจทย์ตรงกับสรีระลูกค้าบางท่านถามจะเอาแต่ flower จะเอาแต่ rainbow หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่อยากพูดไม่เพราะนะแม่ ดูหุ่นตัวเองก่อนถ้าบ้านเราก็เรียกว่าดูสารรูปตัวเองก่อนว่ามันใช่ไหม
อืม
มันใช่ไหมหุ่นเตี้ยมอตอเตี้ยหมาตื่นจะมาใส่หลังเว้าหลังสูงต้องเป็นหลังเว้า
อืม
อืม
อ่ะอาเจ้
คือยังไงหลังวะอ๋อไอ้ตัวนี้อะไรเนี่ย
หลังเว้าใส่แล้วจะรู้ค่ะแม่
ซ้อนได้เลย
ใส่ทับเลยแล้วหนูจะให้รู้ว่าการใส่หลังเว้าแล้วพอดีตัวเนี่ย กางขาเวลาใส่ต้องกางขาเยอะๆใช่กางขาแล้วก็ย่อลงไปเหมือนท่าขี้ย่อปุ๊บ
อืม
ใช่
อืม
ใช่แล้วมันก็จะขึ้นมาเลยกำปั้นลงปุ๊บ
เออเป็นตรงนี้นะ
กำปั้นลงปุ๊บนี่เห็นไหม
เออเจ๋งนะ
เห็นไหม เดี๋ยวก่อน
เออแน่นอ่ะ
หันมาดูซิ
นะ
มันต่างกันตรงไหนทีเนี้ยเนี่ยวิดีโอเนี่ยมันต่างกันตรงไหนหลังเว้ากับหลังสูงเนี่ยอันนี้ใส่พอดีตัวนี่ส่วนกางเกงเนี่ยตะกี้ยาวลงมาถึงนี้นี่คือหลังเว้าเนี่ยมันต่างกันตรงไหนเนี่ยเห็นไหม
เหลือ
อืม
เพราะตัวเองช่วงมันไม่ได้ต่างกันเลยแล้วราคาต่างกันเป็นหมื่น แล้วนี่มือสองด้วยถ้าเป็นมือสองที่ร้านถ้ามีตรงไหนมีตำหนิดูสิ นี่เวลาใส่ชุดเนี่ยต้องดีดดังตับ
น้องของพี่ดีป่ะ
ตับ เนี่ย
ของพี่
พี่ดูสิแม่ดูมันเกือบจะเท่ากันอยู่แล้วเนี่ยมันต่างกันตรงไหนทีนี้รัศมี
ของ เออตรงนี้ตึงเลยอ่ะ
อืม
ตึงนิ่มเตะเลยอ่ะ
ไม่ต้องยัดเงาะเข้าไปยังแทบไม่ได้คือมันเป๊ะชุดที่ใส่ถูกต้องใส่แล้วดีดดังตับ
อืม
ตัวนี้ใส่พอดีไซส์ก็จริงแม่จ๋า
นะแน่นนะ แน่นดีฮะ
กระชับ
ตัวนี้ใส่ตัวดำเขาใส่พอดีไซส์ก็จริงแต่หัวท้ายเขายาวถึงกางเกง
ใช่ใช่
เนี่ยเห็นไหม
เหลือ
หัวท้ายเขาเหลือเพราะตัวมันเตี้ย
ใช่ พี่ก็เป็น
คนที่จะใส่รุ่นนี้คือต้องสูง
แต่ของพี่สูง 157
150เอ้ยต้องสูง160ขึ้นไป
พี่ 157แต่พี่ยังเหลือเลย
ใช่
อืม
นี่คือใส่ถูก
เออเนี่ยพอดีเลยอ่ะ
อืม
นี่พอดีแล้วก็จัดหลังได้
แน่นไหม แน่นไหม
ที่บอกปวดหลังไม่แน่นหรอกหนูให้นั่งเล่นเลย
เออเป๊ะเลยว่ะ
หนูให้นั่งเล่น
ก้นเกินดีดออกมาเลย
หนูให้นั่งเล่นเลย
แน่นไหม
พอใส่ไปแล้วเนี่ยเอวหุ่นมันถึงจะมามันถึงจะปั้นหุ่นได้แต่ยกทรงต้องใส่เป็นอันดับสุดท้ายและยกทรงใส่ผิดไซส์นะคะเพราะเต้าเหลือ
เดี๋ยวก็ชิน อันนี้น้องยกตรงไม่ใช่ของเขา
ยก หนูรู้ดูก็รู้ว่ามันไม่ใช่ซัมมิทแหมแม่หนูขายมา20
ไม่ใช่ของ
ปีหนูไม่ต้องบอกหนูก็รู้ซัมมิทเขาไม่มีฟองน้ำปลอมออกมาได้ขนาดนี้หรอกเขาทำเนี้ยบแต่ว่ายกทรงพี่ต้องใส่อันดับสุดท้าย
อ่ารู้
แล้วเสื้อในพี่น่ะจะต้องเป็นอันนี้ 70B B boy คือ 70B คือ 32 พี่ต้องใส่ 70D dog หรือ E เพราะนมพี่ใหญ่ ไซส์เดียวกัน 70 เหมือนกันแต่ไม่ใช่ B A B C D เขาต้องใส่ cup D ถึงจะเก็บ full cup ถึงจะเก็บเต้าเขาได้ ใช่ อันนี้ทรงนี้ติดไซส์
แน่นไหม
มันก็กระชับดีอะ
เออ
มันคนละเวอร์ชั่นเลย
เออข้างหลัง
มันเหมือนกับเสื้อตัวนี้ต่างกับเสื้อที่พี่ไปจ่ายเงินมาถึง20 เท่า
ข้างหลังเต็มเป๊ะเลย
แล้วเป็นของแท้ด้วย รุ่นที่พี่ใส่เรียกว่า Eon Lady สี Lady สีครีมเป็น Eon ค่ะ
ใส่
เป็นรุ่นนี้ค่ะ สี Lady แล้วก็กางเกงรุ่นนี้ค่ะ ของใหม่ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาท bodysuit ตัวเดียวอะ ไซส์ใหญ่นะ กางเกงตัวหนึ่งก็ตกไซส์ใหญ่ก็ 13,000อ่ะ อันนี้ สภาพคือ ใหม่เลยนะคะ ใหม่เลยนะคะ ไม่มีขุยเลยจ้า ไม่มีร่องรอยการใส่เลยจ้า สายสวยมาก ป้ายอยู่ครบคือไม่มีขุยเลย โอ้ย สวยเกินเบอร์ ดูดิ ดูดิ เนี่ย เลกกิ้ง ดำ ถุงเท้าดำ แล้วก็น้ำยา1 ขวดค่ะ